สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้เราจะมาบินด้วย Airbus A สามสองศูนย์ ไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว ลืมไปแล้ว แต่เมื่อกี้แอบไปทบทวนมาเล็กน้อย แล้วก็ไปดูของฝรั่งเล่นว่ามัน landing ยังไงกันแน่ คลิปนี้ผมจะเน้นการ landing เป็นหลักนะ เลือกที่ดอนเมือง vtbd แล้วก็ปลายทางเป็น vtbs คือสุวรรณภูมิ พอเลือกเป็นแบบนี้ปุ๊บ ให้ดูตรงซ้ายนี้ ในหมวด ไอ เอฟ อาร์ ให้เลือกเป็น Low Altitude ก็คือเราจะบินด้วยเครื่องบิน เขาเรียกว่าอะไรอะชื่อเต็มๆมันจำไม่ได้ละ ลืมไปละ ถ้า วี เอฟ อาร์ ก็คือบินด้วยสายตา นั่นแหละอะไรสักอย่าง ให้เลือกเป็น Low เพราะว่าต้นทางกับปลายทางอะระยะสั้นมันไม่ไกลมาก ถ้าเลือกเป็น High เวลา Descent ลงมาเนี่ย มันจะ Descent ลงมาไม่ทัน Descent ก็คือลดระดับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ จะเห็นว่า Waypoint เส้นสีฟ้าๆเนี่ย มันจะตัดเฉียงไปที่รันเวย์ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ให้เลือกปลายทางเป็น ไอ แอล เอส ไอ แอล เอส ก็คือ Instrument Landing System ระบบในช่วยการ Landing อะลองเลือกมาสักอันหนึ่ง อย่างอันนี้มันจะลงรันเวย์ทางนี้ รันเวย์หนึ่งขวา ถ้าอันนี้เป็นรันเวย์สิบเก้า แอล อะไรอย่างเงี้ย ลองเลือกดู อย่างเช่นอันนี้ waypoint มันตั้งตรงกับรันเวย์มาก่อนอย่างเงี้ยโอเค มือใหม่อย่างเรา เราไม่ใช่นักบินเนี่ย เราจะสามารถตั้งลำได้ง่าย เราไปดูต้นทางสิ waypoint มันแปลกประหลาดไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันแปลกประหลาด เราเริ่มต้นฝั่งนี้ใช่ไหม สาม แอล พุ่งไปทางนู้น แต่มันวกกลับมา waypoint มันวกกลับมาให้คลิกตรงนี้แล้วลบออก ถ้ามันมีแบบนี้นะ มันจะได้ขึ้นไปปุ๊บแล้วมันก็เลี้ยวขวาไปได้เลย ผมจะเริ่มที่รันเวย์เลยนะ มันจะสตาร์ทเครื่องให้เอง ผมก็ออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่ใช่นักบิน ผมไม่ใช่เซียนอะไร ผมก็แค่เป็นคนที่เล่นเกม แล้วก็อยากเล่นเกมเครื่องบิน ขับเครื่องบิน ให้ Take off Landing ได้ก็แค่นั้นเอง ตรงไหนผิดพลาดไม่เป๊ะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ มาถึงมันก็สตาร์ทให้เอง ก็เร่งเครื่องไป ในคีย์บอร์ดผมจำไม่ได้แล้วเริ่มต้นมันตั้งไว้ที่ปุ่มอะไร แต่ผมตั้งเป็น เอฟ สาม คือเร่งเครื่อง อย่างการ Take off เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าการ Take off ควรเร่งไปที่จุดไหน แต่ผมเห็นสัญลักษณ์เนี่ย ที โอ ผมไปหาข้อมูลมันก็บอกว่าเป็นการ Take off จี เอ ก็คือ go around ใช่ไหม รู้ว่า Take off ผมก็เร่งไปสุดเลย ตอนนี้มันติดเบรกมืออยู่ เบรกมืออยู่ไหน ตรงนี้ park brake ปลดล็อก แล้วเครื่องมันก็เดิน ถ้ารันเวย์ยาวๆแบบนี้ เราไม่ต้องกดเลขสองที่ numpad อะเพื่อเป็นการยกล้อไม่ต้องกดช่วยก็ได้ พอมันได้ความเร็วระดับหนึ่งมันก็จะ take off ขึ้นไปเอง อ่ะ อันนี้ก็ขึ้นละ พอขึ้นแล้วก็กดเก็บล้อ ในแป้นพิมพ์ผมเป็นตัว G มันน่าจะเป็นค่าเดิมนะ จากนั้นรู้สึกว่ามันจะเร็วไปก็ กด เอฟ สอง ลดความเร็วลงมา แล้วผมก็จะเปิด Autopilot เลย <laughs> แล้วมันก็จะเลี้ยวเอง แต่การบินแบบเนี้ยถ้าบินจริงๆนี่คือน่าจะผิด เพราะว่ามันต่ำมาก พอกด Autopilot ตรงเนี้ย เอ พี หนึ่ง มันก็จะบินไปตาม waypoint ที่เราตั้งไว้ตอนจะเข้าเกมเมื่อกี้ เส้นเขียวๆเนี่ยเห็นไหมในเรดาร์ อ้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ waypoint มันขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นขวาเลยไม่ใช่เหรอ อันนี้มันวกกลับไปตั้งลำ เอ ที ซี มันบอกว่าให้ไปที่ สองพัน ใช่ไหม ตอนนี้มันจะขึ้นไปแล้ว เอ้ย ให้ลดให้ลด ที่จออันนี้คือความสูง altitude หมุนลูกกลิ้งเมาส์ เซตให้เป็น สองพัน ให้เป็นลูกศรขึ้นแบบนี้ แล้วกดคลิกหนึ่งครั้ง นี่คือการเซตความสูง เครื่องมันก็จะขยับไปตามที่เราตั้ง ตอนนี้มันอยู่ที่ สามพัน มันกำลังลดลงมา ตอนจะ take off อะ flap มันเซตมาให้อยู่ที่ หนึ่ง ถ้า take off เสร็จ ให้เป็น ศูนย์ ก็ได้ พอใกล้จะ landing ให้กดตรงนี้ แอล เอส กดปั๊บ ตรงจอเนี่ยมันจะมีจุดๆขึ้นมา สังเกตดีๆนะ ผมจะปิดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ อ่า จุดกลมๆมันจะหายไป ปุ๊บ แอล เอส เนี่ยก็คือเป็นตัวช่วยในการ landing Autopilot มันเลี้ยวเองนะ เจอพายุฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย จุดสีชมพู <laughs> จุดสีชมพูนี่คือ Glide Slope ถ้าเม็ดชมพูมาอยู่ที่สีเหลืองให้กด Approach มันก็จะบินลงตาม เครื่องมันจะพยายามให้ขีดสีเหลืองเนี่ยตรงกับเม็ดสีชมพูนี้ ไอ้ส่วนข้างล่างนี่คือ Localizer Localizer ก็คือมันจะตั้งให้ตรงรันเวย์ กดแค่ Approach ก็ได้ เพราะว่าเราตั้งลำมันตรงอยู่แล้ว อย่าลืม gear down ปุ๊บ ล้อ Set flap เย้ย กดผิดอ่ะ
Squawk seven zero zero zero.
ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ พอกด flap ปุ๊บหัวมันเริ่มดิ่งลง ผมว่าน่าจะเปิด flap ช้าไปหน่อย
Five hundred. Four hundred.
ยา <laughs> ตรงไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะเบี้ยวนะ
Three hundred.
ผมเห็นฝรั่งเขาเล่นน่ะ เขาจะปิด Autopilot ตอน ใกล้จะลง
Two hundred.
ก็แล้วแต่ถ้านักบินเซียนๆก็จะปิดตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเตรียมเตรียมเชิดหน้า
One hundred.
เตรียมกดเลขสองเชิดหน้า
Sixty, fifty, forty,
ฟึบ
thirty, twenty,
กดเอฟ หนึ่ง
retard, five.
เอื้อ เอื้อ นิ่มไหม นิ่มไหม ผมว่า รอบนี้นิ่มที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วนะ <laughs> มันต้องอาศัยความชำนาญอะในการเชิดหน้าเพื่อให้ล้อหลังลงก่อน แล้วก็ค่อยๆเอาล้อหน้าลงอะ การ landing มันก็ยากตรงเนี้ย อ่ะ เบี้ยวรันเวย์นิดหน่อยไม่เป็นไร ลงถึงปลอดภัยอย่างสวัสดิภาพ นี่ก็คือการ landing หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เมื่อกี้แอบไปซุ่มซ้อมมาเล็กน้อย ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ใช่นักบิน ผมไม่ใช่เซียนอะไร ผมก็แค่คนเล่นเกม แค่อยากเล่นเกมขับเครื่องบิน landing เท่ๆ แค่นั้นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ